สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้เราจะเดินทางไปซื้อของกันที่ Cairns นะคะ วันนี้ที่ Cairns มีตลาดสดเนาะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมตลาดสดที่ Cairns กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่นะคะ ก็ บ้านนอกเข้ากรุงเนาะก็เนี่ยค่ะมีแต่ป่าแต่สวนมะม่วงเนาะ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปเลยนะคะ อันนี้เป็นฟาร์ม องุ่นก็มีนะคะนี่
ก็หลังจากที่เราเดินทางมาระยะหนึ่งแล้วก็มาถึงตลาดแล้วนะคะ ก็ วันนี้ก็ คนเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนาะ จะพาเพื่อนๆไปชมผักผลไม้ที่เขาขายกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ไปรับชมเลยค่ะ ก็จะเป็นเหมือนตลาดสดบ้านเราอะค่ะ มีผลไม้ มีผักสดขาย แต่ว่ายกเว้นเนื้อสัตว์นะคะ ที่นี่จะไม่มีเนื้อสัตว์ขาย อาหารทะเลขายเหมือนบ้านเรา แต่มีพวกผักผลไม้ค่ะ นี่นี่ก็เจอเงาะแล้วค่ะนี่ กิโลหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ สิบสองสิบสามเหรียญค่ะ นี่ถั่วพูก็มีนะคะ ผักกาด มีทุกอย่าง ไม่แตกต่างจากตลาดสดบ้านเราอะค่ะ นี่เราก็จะพาเพื่อนๆชม ขนาดพริก พริกเขายังแบ่งขายเหมือนบ้านเราเลย มีทุกอย่าง มี ผักบุ้ง มะระ มะเขือทุกอย่างค่ะ ขายเหมือนตลาดบ้านเรา โหระพาสวยๆ นี่ค่ะไฮไลท์ของวันนี้ ผักกูด หายากมาก มาประเทศนี้ตั้งหลายปีแล้วยังกำลังเคยมาเจอเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนผลไม้ แก้วมังกร อะโวคาโด มันก็จะมีร้านผักผลไม้สลับกันเงี้ยค่ะ นี่ เป็นถั่วฝักยาวมีหมด แล้วก็ ฝรั่งก็มี ลำไย อันนี้เป็นลูกฟิก หรือว่ามะเดื่อเนาะ ที่อยู่ในกล่องนะคะ ลูกพลับก็มี นี่ อันนี้ก็ของไทย นี่ก็ เอ่ มังคุด ฝรั่งเขาก็กินเป็นนะคะ กิโลละยี่สิบสี่เหรียญเนาะ ก็เป็นบ้านเราก็แพงอยู่เนาะ นี่กลับมาโซนผัก ขนาดขนุนยังมีขนุนดิบเลยค่ะ ขาย แต่มันลูกใหญ่เกินนะเนาะ ก็เลยมาแวะร้านนี้เจอผักบุ้งสวยๆ ผักกาด ก็เลยจัดกลับบ้านเลยค่ะ สามสี่มัด เพราะว่ามันเดินทางมาไกลก็ต้องซื้อเยอะหน่อยนะคะเนาะ
Thank you very much.
ผักชีลาวก็มีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าเครื่องประดับ เป็นของใช้ที่แบบว่าเป็นสร้อยคอ เป็น เป็น เอ่อ handmade อะค่ะ เป็นประดิษฐ์ เครื่องประดิษฐ์เขาขายเนาะ อันนี้เป็น บรรยากาศร้านน้ำ น้ำปั่นชาไข่มุกอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีขนมไทยอาหารไทยขายด้วยเนาะ ก็ไม่แพงนะคะ ก็กล่องนึงก็ตกประมาณ สี่ห้า เหรียญเนาะ นี่ค่ะ ขนมใส่ไส้ นี่ นี่ก็เป็นกระเป๋าเนาะ handmade อะค่ะเนาะ ก็ ก็เหมือนตลาดบ้านเรานะคะเนาะ ก็เลยถ่ายเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆชมนะคะ เผื่อเพื่อนๆได้มีโอกาสก็มาได้นะคะที่เมือง Cairns นะคะเนาะ
เสือในนุซี่
ขนาดเสื่อยังขายเลยเนาะที่นี่ ก็แพงอยู่นะคะเนาะ ประมาณผืนหนึ่งก็ประมาณสี่สิบห้าเหรียญเนี่ยค่ะ ผ้าเช็ดเท้าอะไรก็เหมือนเหมือนตลาดบ้านเราไม่ต่างกันค่ะ นี่ผักสวยๆนี่ค่ะก็มีผลไม้ที่เขาหั่นใส่กล่องนะคะ กล่องละสองเหรียญห้าสิบ ก็เหมือนตลาดบ้านเราทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างที่เราอยากได้เนาะ ถ้าเพื่อนๆมาแถว Cairns รัฐควีนสแลนด์นะคะ ก็แวะมาตลาดก็จะมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ที่จะมีตลาดสดแบบนี้เนาะ ก็เข้ามาหาเลือกซื้อผักผลไม้ได้นะคะ ราคาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยแพงนะคะเนาะ ก็กิโลสองสามเหรียญ ประมาณนี้ มีบอนบอนผลไอ้ต้นไม้บอนไซ เนี่ยค่ะ ของ ตกแต่งบ้านเนาะก็มี เป็นพวกหิน หินเอาไว้เป็นเครื่องประดับ ทำจี้ไว้ห้อยคออะไรเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างนี้ไม่สำเร็จรูปนะ
ก็สวยอยู่เนาะแต่ว่า เราก็ได้แต่ดูเนาะไม่ใช่แนว นี่
เอาหมากช็อกโกแลตลูกใหญ่
นี่ค่ะ
นี่หมากเขียวเนี่ย
น้อยหน่า
นี่หมากช็อกโกแลตอีก
แล้วก็มีลูก ช็อกโกแลต
ลูกใหญ่
สวรสนี่ค่ะ เงาะก็เยอะอยู่นะคะ มีแตกต่างกันนะคะเนาะ บางร้านก็ สิบสอง เหรียญ บางร้านก็ สิบสาม เหรียญ
เช็คราคาเลย
ก็แตกต่างกันไป เวลาเรามาซื้อของก็เดินทั่วๆก่อนเนาะ เปรียบเทียบราคาว่า ร้านไหนถูกร้านไหนแพงแล้วค่อยกลับมาเอาเนาะ ก็หลังจากที่เราได้พาเพื่อนๆชมบรรยากาศในตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ของตามที่เราต้องการละ
ไม้ปั่นไม่ใช่เป็น
ก็เราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะ ก็เลยเอาภาพบรรยากาศตลาดเมือง Cairns มาฝากเพื่อนๆให้รับชมนะคะ ก็วันนี้ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ